สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีรีเซ็ตเครื่องนะครับของ Yaesu วี เอ็กซ์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ เป็นตัวนี้นะครับ กับ Yaesu FH เก้าหนึ่งสอง นะครับอ่ารีเซ็ตเหมือนกันนะครับ เมนูเหมือนกันนะครับ การใช้งานก็เหมือนกันนะครับ วิธีรีเซ็ตก็ไม่ยากนะครับ ก่อนจะรีเซ็ตนะครับ แนะนำให้ท่านจดความถี่ไว้ก่อนนะครับ พอคืนค่าโรงงานไปแล้วนะครับ ความถี่ในตัวเครื่องมันก็จะหายหมดนะครับนะครับ ให้ให้จดความถี่ไว้ก่อนนะครับอ่ะตอนนี้นะครับ ความถี่ยังไม่รีเซ็ตมันจะเป็น หนึ่งห้าสามหนึ่งหนึ่งศูนย์ แบบนี้นะครับ พอรีเซ็ตเสร็จมันจะเป็น หนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับอ่ะเรามาเริ่มรีเซ็ตพร้อมกัน ปิดเครื่องครับ ปิดเครื่อง ปึ๊บอ่ะ การรีเซ็ตนะครับ มันจะมีกดอยู่หลายปุ่มนะครับ ก็คือ หนึ่ง ปุ่ม F นะครับ สอง ปุ่มโมนินะครับ สาม แล้วก็ปุ่ม พี ที ที สี่ ก็เปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับถ้ามีหลายคนช่วยนะครับ มันก็จะง่ายหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองรีเซ็ตให้ดูนะครับกดพร้อมกันนะครับ F แน่นๆนะครับ แล้วก็กด โมนินะครับปึ๊บ แล้วก็กด พี ที ที นะครับกด F โมนิ พี ที ที กดแน่นๆนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องครับปึ๊บ เอออ่ามันจะขึ้น แบบนี้มานะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับ เราเลื่อนไป เอฟ สี่ นะครับ อ่าเลื่อนตรงนี้นะครับ ปรับข้างบนนี้ครับ ไป เอฟ สี่ นะครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ ตรงนี้ก็คือ all reset นะครับอ่า เอฟ สี่ ก็คือ all reset คือหมายความว่าคืนค่าโรงงานทั้งหมดนะครับ ก็คือหมายความว่า ล้างเครื่องนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วให้กด เอฟ หนึ่ง ทีครับปึ๊บอ่าสักพักนะครับมันจะคืนค่าโรงงานอ่าเห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ มันจะขึ้น หนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ แบบนี้นะครับ เป็นการรีเซ็ตเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าทีนี้ท่านก็อ่าเริ่มบันทึกช่องใหม่นะครับ ทุกอย่างในเครื่องมันก็จะหายหมดนะครับ ก็คือคืนค่าโรงงานทั้งหมดนั่นเองนะครับ ครับวิธีรีเซ็ตก็ไม่ยากนะครับแนะนำอีกนิดหนึ่งนะครับ อย่ารีเซ็ตเครื่องบ่อยๆนะครับ มันจะมีผลกับ ซี พี ยู นะครับ ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ